มันเยอะมาก แต่แป๊บเดียวอ่ะเขาก็ดูจะเซ็ตตัวเลยนะ Hello ทุกคน วันนี้รันจะมารีวิว concealer สองตัวค่ะ ตัวหนึ่งเป็นของ Meiji นะคะ Meiji retouching concealer เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นของ B-Star Perfect Cover Tip Concealer นะสี Natural Beige ค่ะ สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรันจะลองใช้อย่างละครึ่งหน้า ตัวไหนปกปิดได้ดีกว่ากัน เขาจะมีสองเฉดสีนะคะ สีที่รันเลือกมาใช้วันนี้คือสี warm ค่ะ ตัวนี้จะเป็น concealer แบบจุ่มนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลย น้ำหนัก สอง กรัมนะคะ ทุกคนเป็นแบบซองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเลยแล้วกันนะ เขามีกลิ่นหอมค่ะทุกคน หอมไม่กวนจมูกด้วยนะคะ หอมดี ด้านนี้นะคะจะมีรอยที่ค่อนข้างเยอะกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เห็นจะใช้ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ ที่รันวงไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ มีตรงนี้นะคะ นี่ มีตรงนี้ เดี๋ยวรันจะวงไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ข้างเดียว มันเยอะมากค่ะทุกคน เห็นไหม เยอะมากๆเลย มีตรงนี้ แล้วก็รอยสิวตรงนี้ ตรงนี้รอยดำนะคะ รอยสิว รอยสิว ตรงนี้ก็รอยสิวนะคะ รอยดำ สองกรัมเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ใต้ตาค่ะ ลงใต้ตาก่อนเลยนะ นี่ ลองดูนะว่าเขาจะปกปิดรอยดำได้ไหม คือมันน้อยมาก มันจุ่มไม่ขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ รันบีบสิ มันนิดเดียวเอง สองกรัมอ่ะ มันน้อยมากเลยอ่ะ แทบจะไม่ออกเลย ใช้ครั้งเดียวหมด รันลงเลยแล้วกันนะ ทั้งครึ่งหน้าเลยนะคะ ใช้เยอะประมาณนี้เลย เอาครึ่งหน้าเลยนะคะ รันจะไม่เขียนคิ้วนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ในระหว่างฟื้นฟูคิ้ว รันไปเลเซอร์ลบรอยสักมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างระวังในเรื่องของคิ้ว จะไม่ไปใกล้เขาเท่าไหร่นะคะ เอาอยู่ห่างๆเขาไว้ก่อนเนาะ สี warm รันว่ามันเข้ากับหน้ารันเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็น concealer มันก็ใช้เฉพาะส่วนอยู่แล้ว พอแต้มๆไปก็เต็มหน้าแล้ว รันจะใช้ฟองน้ำแบบนี้นะคะทุกคน ค่อยๆแตะค่ะ เขามีความสบายผิวมากๆเลยค่ะทุกคน หน้ามันไม่โบ๊ะอะ ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย กลิ่นก็ดีด้วย กลิ่นหอม แล้วก็ไม่แสบจมูกด้วยนะ เท่าที่รันสังเกตนะคะทุกคน รอยดำตรงส่วนตรงนี้มันยังเห็นอยู่ ตรงนี้ก็ยังเห็นค่อนข้างชัดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวรันจะขอซ้ำอีกนิดนึงนะคะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โปะไปเลยนะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าพอซ้ำลงไปอีกชั้นหนึ่งความเรียบเนียนมันเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวรันขอลงตรงคางนิดนึง เดี๋ยวรันจะรอให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ เรามาลงข้างนี้กันก่อนนะ ข้างนี้นะคะเป็นของ Beaustar Perfect Cover Tip Concealer สี Natural Beige ค่ะ โอเค ลงกันเลยนะ ลืมบอกไปค่ะว่าตัวนี้เขามีเยอะกว่าอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้มี สี่ กรัมค่ะทุกคน เดี๋ยวรันจะชี้ให้ดูนะว่ารันมีรอยตรงไหนบ้าง ที่รันเห็นจะชัดนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณตรงเนี้ยจะค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เป็นรอยสิวนะคะ เนี่ยรอยแดงรอยสิว ตรงนี้นะคะ ข้างนี้ไม่เยอะมากนะ แต่ก็เห็นรอยดำอยู่ ตรงนี้นะคะ รอยสิวนิดหน่อย ตรงจมูกนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน งั้นรันลงทั้งหน้าเลยแล้วกันนะคะ ใช้ concealer ลงทั้งหน้าค่ะ concealer มันก็คือรองพื้นตัวหนึ่งแต่มันมีความหนามากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างข้นกว่านะ เท่าที่รันสังเกตใช้ฟองน้ำเหมือนเดิมค่ะทุกคน เกลี่ยเลยนะคะ ด้านนี้มันขาวกว่าด้านนี้นะ ด้านนี้จะออกเฉดเหลืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรันลองเนื้อให้ดูค่ะทุกคนว่ามันหนายังไงนะคะ อ่ะ ตัว Beaustar นะคะ ขีดเลย เห็นไหม แล้วเขาเซ็ตตัวค่อนข้างดีเลยนะคะ Beaustar เนี่ย นี่ของ Beaustar นะคะ อ่ะ มาดูของ Meiji กันบ้างนะคะ ยังเหลือไหมเนี่ย ให้คุณ จะหมดซะละ นี่นะคะ สองสีนี้นะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าสีของ Meiji ตัวนี้จะออกเหลืองกว่านะคะ แล้วก็สีของ Beaustar ตัวนี้จะออกขาวกว่า เนื้อสัมผัสนะคะ การเซตตัวของ Meiji อ่ะเขาจะเซตตัวช้ากว่า ส่วนของ Beaustar เห็นไหมคะ เซตตัวค่อนข้างเร็วเลยนะคะ เห็นไหม แป๊บเดียวก็เซตตัวแล้วนะคะ อ่ะ ลองจับจับดูอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ยังมีบ้างแต่ Meiji ยังเห็นเป็นริ้วอยู่เลยค่ะทุกคน เนี่ยเขาจะเซตตัวช้านะคะ ดีนะที่รันลง Meiji ก่อนเนาะ ของ Beaustar เนี่ย
แต่แป๊บเดียว
เขาก็ดู
เซ็ตตัว
เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ พอแตะๆแป๊บเดียวเอง เขาเริ่มเซ็ตตัว แต่ของ Meiji นะคะ มันขยายตัวออกกว้างมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย เขาจะขยายออกกว้างไปนิดนึงนะคะ Meiji อ่ะ เขาไม่ได้เป็น concealer ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขายังสามารถที่จะเป็นตัว foundation ได้ด้วยนะ ใช้ทั้งหน้าได้ด้วย Bilstar ตัวเนี้ยมันเหมือนแบบต้องใช้เป็น concealer จริงๆอ่ะ ถ้าเอามาใช้ทั้งหน้ามันจะดูแบบโบ๊ะไป ถ้าดูดีๆเนี่ย มันน่าจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะทุกคน รันมองจากตรงนี้นะคะ ความ cover ผิวเนี่ย การปกปิดอ่ะ ของ Bilstar นะคะ ตัวนี้ทำได้ดีกว่านะคะ เห็นไหม ในส่วนของรอยตรงเนี้ย หายไปแทบจะเกลี้ยงเลยนะคะทุกคน แต่ของ Meiji ส่วนข้างเนี้ยยังเห็นรอยดำตรงนี้อยู่เลย ตรงนี้ก็ยังเห็นนะคะ ตรงนี้ก็ยิ่งเห็นชัดอยู่เลยนะคะ ของ Bilstar เขาทำออกมาเป็น concealer ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับเป็นรองพื้นก็ได้ เป็น concealer ก็ได้ ปกปิดริ้วรอยเล็กๆบางๆอย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยออกแบบมาสำหรับ concealer โดยตรงจริงๆค่ะ เพราะว่าเห็นไหมเขาเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วค่ะทุกคน คือเทียบกับ Meiji อ่ะ คือรู้สึกได้เลยว่าตัวเนี้ยเขากลบและปิดมิดมาก คือดีอ่ะ คือถ้าเกิดใครต้องการ concealer ตัวหนึ่งราคาไม่แพงของ Bilstar เนี่ยรันว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดแบบฉันไม่ได้มีริ้วรอยเยอะเนี่ย ใช้แบบของ Meiji อะไรเงี้ย ซื้อในเซเว่นอะไรเงี้ยก็มีขายนะคะ ของ Bilstar ตัวนี้รันซื้อจาก Eve and Boy นะคะทุกคน ตอนนั้นไปเมกะบางนาแล้วก็เจอนะ ก็เลยซื้อมา โอเค งั้นเดี๋ยวรันขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ แล้วมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวรันมาสรุปให้นะคะว่าระหว่าง สอง ตัวนี้ ถ้าจะเลือก concealer สักตัวหนึ่งในราคาที่จับต้องได้ควรจะเลือกตัวไหน อ่ะ มาดูข้อดีของตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะของ Meiji ที่เอามาใช้เป็น concealer นะคะ จริงๆแล้วเขาสามารถใช้เป็นรองพื้นได้ เบอร์ที่รันใช้เป็น ศูนย์สอง นะคะ สี warm ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้ทุกๆวันได้เลยนะคะ เขาเป็น concealer ที่ปกปิดได้บางเบา ไม่หนักหน้า ทำให้ผิวสบายมากขึ้น เหมือนหายใจได้ค่ะ การปกปิดของเขานะคะ ถ้ามาดูนะ เดี๋ยวรันชี้ให้ดูนะ เดี๋ยวรันหาแปรง ถ้าชี้ให้ดูนะคะทุกคน ตรงนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยดำอยู่เห็นไหม แล้วก็ตรงขอบตาตรงนี้นะคะ ยังมีเห็นรอยดำอยู่เลยค่ะทุกคน เป็นรอยกระนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเห็นเป็นลางๆนะคะ ส่วนอื่นเนี่ยก็อาจจะเห็นบ้างแต่เห็นไม่ชัดนะคะ ที่สำคัญเลยเขาปกปิดได้บางเบามากๆ แล้วก็ทำให้สบายหน้าค่ะ ในส่วนของใต้ตานะคะทุกคน ถ้ามองดีๆนะคะ รอยดำใต้ตาก็หายไปบางส่วนเลยนะคะ ไม่ได้ดำคล้ำ เพราะว่าปกติรันก็ไม่ได้ดำคล้ำ แต่มีรอยเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมแล้ว Meiji Retouching Concealer ตัวนี้ดีไหม ดีสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวเยอะนะคะ ถ้าคนมีฝ้ากระจุดด่างดำเยอะๆเนี่ย เอาไม่อยู่นะคะ เพราะเขาค่อนข้างบางไปนิดนึง ใครจะใช้ก็สามารถไปหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกๆวันเลย ใครอยากใช้ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ ราคาไม่แพง ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง มี สอง กรัมเท่านั้นนะคะทุกคน มีน้อยมาก เพราะฉะนั้นใช้อย่างประหยัดเหมาะสำหรับการเดินทางค่ะ ด้านนี้นะคะทุกคน รันใช้ Bilstar Perfect Cover Tip Concealer นะคะ สีที่รันใช้คือสี Natural Base นะคะ ถ้าเทียบระหว่างสองข้างนะคะ สีของ Meiji เขาจะค่อนข้างเหลือง ส่วนของ Bilstar เนี่ย ถึงแม้จะเป็น Natural Base นะคะ สีก็ออกไปทางขาวมากกว่า การที่เขาออกสีแบบ Natural Base เนี่ย มันเหมาะกับการที่กลบใต้ตามากๆเลยค่ะทุกคน คนที่มีใต้ตาคล้ำเนี่ย เหมาะกับการใช้ concealer ตัวนี้มากๆ แล้วสิ่งที่เขาให้มาก็คือเขาให้มาถึง สี่ กรัม ซึ่งเยอะมากๆ เหมาะสำหรับเป็น concealer จริงๆ เนื้อเขาค่อนข้างเซ็ตตัวได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ที่รันเคยสังเกตให้ดูตรงนี้เห็นไหมคะ เขาเซ็ตตัวไปแล้วเห็นไหมคะ เซ็ตตัวทั้งสองสีเลย แต่สังเกตเห็นว่าด้านเนี้ยจะมีความขาวมากกว่าด้านนี้ ด้านนี้จะบางมากกว่านะคะ ด้านนี้หนากว่า รอยดำที่รันเคยเห็นตรงนี้นะคะ มันก็ถูก cover แล้วก็จางหายไปเลยค่ะ ข้อดีของเขานะคะ ที่รันชอบคือว่าเขากระชับรูขุมขนทำให้รูขุมขนไม่เปิดเยอะจนเกินไป แล้วผิวก็ดูเรียบเนียนนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะขาวกว่าข้างนี้นิดนึง แต่โดยรวมแล้วรันชอบสีข้างนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดทาใต้ตาแล้ว ทุกคนสังเกตเห็นใต้ตาไหมคะว่ามันไม่มีรอยคล้ำแล้ว ส่วนด้านนี้มันก็มีรอยเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ นี้เขาเหมาะกับการเป็น concealer มากๆเลย ถ้าใครอยากจะใช้เขาเป็น concealer ก็ไปทำเลยนะคะ รันว่ามันดีเลยทีเดียว เขามีกลิ่นไหม เดี๋ยวรันดมให้นะ กลิ่นเขามีเล็กๆนะคะ ไม่ได้เยอะเกินไป แล้วรันมองว่าตัวนี้เดี๋ยวรันจะเก็บเอาไว้เป็น concealer ส่วนตัวแล้วกันนะคะ พกพาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็แปรงเขาก็แบบโอเคมากๆเลย รันชอบนะ แพ็กเกจเขาแบบทำออกมาแบบกระทัดรัดดีอะ ถ้าเป็นรันนะคะ ถ้ารันจะเลือก concealer สักตัวระหว่างสองตัวนี้ รันจะให้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่ารันรู้สึกว่าเขาสามารถปกปิดได้ดี รันไม่ได้ทดสอบอย่างอื่นให้นะคะ ทดสอบในเรื่องของการปกปิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ไปหามาลองใช้ดูค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาถูกพอใช้ได้ Bilstar ซื้อได้ใน Eve and Boy นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน วันนี้รันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ RunnStory ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ